สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บพี่ลูกว่าวัชรพลหาบ้านแท่นนะครับ
ค่ะ พี่ทรายพรวิภาเทพจีกุลค่ะ
พวกเราทั้งสองคนเป็นตัวแทนจากคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับคณะของเรานะครับแบ่งเป็นทั้งหมด6 สาขาครับหรือว่า 6 เอกนะครับก็คือจะมีเอกนาฏศิลป์
ศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ 6สาขา 6 เอก ใช่เอกดุริยางค์
ศิลปะจินตทัศน์
ค่ะ เอกออกแบบ
เอกศิลปกรรมศาสตร์ศึกษา
เอกการแสดงค่ะ
ครับครบแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วค่ะ
ใช่ครับทั้ง6เอกนะครับก็จะเรียนสาขาที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่า6เอกเนี้ยก็จะมีแบ่งออกไปย่อยๆอีกใช่ไหมครับว่าแต่ละเอกเนี่ยจะมีสาขาย่อยออกไปอีกใช่ไหมค่รับ
ใช่ แต่เอกจะมีกี่สาขาบ้างใช เรียนกันยังไงนะคะ แบบว่าเราจะมาบอกถึงการเตรียมตัวและการเรียนการสอนค่ะในคณะ
การเตรียมตัวในการสอบใช่การเรียนการสอนว่าจบไปจะประกอบอาชีพอะไรใช่ไหมครับเราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่าทั้ง6เอกนะครับเขาเรียนอะไรกันบ้างแล้วก็มีวิธีการเตรียมตัวกันอย่างไรครับไปชมกันเลยครับ
ใช่ ใช่ ค่ะไปกันเลย
สวัสดีครับพี่ลูกว่านะครับวัชรพลหาบ้านแท่นจากสาขาศิลปศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ พี่แยมนะคะ ชื่อนางสาวนฤเนศเรืองไพศาลสาขานาฏศิลป์ศึกษาค่ะ
เราสองคนนะครับเป็นตัวแทนจากเอกศิลปกรรมศาสตร์ศึกษานะครับทางเอกของเราเนี่ยครับก็จะแบ่งออกเป็น2สาขานะครับก็จะมีสาขาศิลปศึกษาแล้วก็สาขา
เอกศิลปกรรมศาสตร์ศึกษาค่ะ แล้วก็พี่นาฏศิลป์ศึกษา
ใช่ครับทางสาขาของพี่นะครับศิลปศึกษาก็จะเรียนเกี่ยวกับ
ใช่
drawing เรียนเกี่ยวกับศิลปะเบื้องต้นประวัติศาสตร์ศิลป์ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรียนศิลปศึกษาไปคือเราจบไปเป็นครูครับ
อืม มีวาดรูปอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นครูอย่างเดียวนะคะ ยังสามารถเป็นนักวิชาการก็ได้
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถนำความรู้เนาะไปต่อยอดใช
ไปต่อยอดได้ครั่บนอกจากเรียนศิลปะเบื้องต้นในชั้นปี1แล้วทางปี2ปี3ปี4ปี5เราก็จะมีเรียนครูนะครับก็คือเรียนวิชาครูนะครับเพิ่มเติมครับส่วนของพี่แยมล่ะครับเรียนอะไรบ้าง
ใช่ สำหรับสาขาพี่นะคะเป็นนาฏศิลป์ศึกษาค่ะก็คือจะเรียนเป็นครูนะคะครูนาฏศิลป์แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าสาขาพี่เนี่ยจะต้องเรียนนาฏศิลป์อย่างเดียวแต่ว่ายังมีทั้งนาฏศิลป์ไทยนาฏศิลป์สากลแล้วก็มีวิชาบัลเล่ต์มีเวทีและแสงเบื้องต้นมี basic movement ค่ะถ้าเราชอบด้านไหนเนี่ยเราก็ไปทางด้านนั้นนะคะแต่ว่าจะบอกว่าจบไปก็ไม่ได้เป็นครูนาฏศิลป์อย่างเดียวเหมือนกันสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยใช
ใช่ครับ ไปต่อยอดได้อีกใช่ไหมครับ
่
น้องๆหลายคนคงสงสัยแล้วนะครับว่าเราสองคนสอบเข้ามาอย่างไรและมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไร
ใช่ อย่างแรกเลยเนี่ยจะมีความถนัดทางด้านภาษาเนาะก็จะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
แล้วก็เชิงมิติสัมพันธ์นะครับที่พลิกกล่องกลับไปกลับมา
ใช่ ใช่อันนี้มันก็ไม่ได้ยากมาก ต้องลองไปทำในอินเทอร์เน็ตจะมีแบบข้อสอบอยู่จ้ะ
ใช่ครับ หนังสือก็จะมีขายใช่ไหมครับพี่แยม
ใช่ ก็จะมี วัดแววความเป็นครูเพราะว่าเราเรียนครูเนาะใช่
อันนี้สำคัญมากเลยครับวัดแววความเป็นครูส่วนก็จะมีวิชาของพื้นฐานของแต่ละเอกใช่ไหมครับของพี่แยมสอบอะไรบ้างครับ
ใช่ก็มีทฤษฎีเนาะ ของพี่จะเป็นทฤษฎีนะคะมีทั้งหมด100ข้อจะมีทั้งหมดเลยนะก็จะมีนาฏศิลป์สากลนาฏศิลป์ไทยแล้วก็มันจะเป็นแบบว่ามีรูปรถมาอย่างเงี้ยเราให้เราอ่ะเลือกว่ารถคันนี้ควรจะอยู่ในหนังเรื่องอะไรหรือว่าชื่อเรื่องอะค่ะภาพยนตร์หรือหนังเงี้ยแล้วก็ให้เราเลือกว่าเราอะควรจะแต่งหน้ายังไงในเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วของพี่ลูกว่าล่ะคะ
ของพี่นะครับก็จะมีสอบคล้ายๆกับพี่แยมเลยครับก็คือเป็นพื้นฐานก่อนครับก็คือพื้นฐานของแต่ละวิชาเอกครับทฤษฎี
อืม
มีประวัติศาสตร์ศิลป์แล้วก็มีสอบปฏิบัติครับสอบปฏิบัติเราจะสอบ้ลงสีโปสเตอร์ทำหน้าปกอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็จะมี
โอ
drawing สำคัญมากครับแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือวิชาชีพครูที่เราต้องมีเหมือนกัน
อ๋อ ใช่
ส่วนวิธีการเตรียมการสอบครับพี่แยมเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับมีไปติวตามคุณครูเรียนพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อ๋อก็มีค่ะส่วนมากถ้าเราอยากสอบได้เราก็ต้องตั้งใจใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญก็คือต้องอ่านหนังสือโดยเฉพาะทฤษฎีกับวัดแววความเป็นครูนี่สำคัญมากๆเลยนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ลูกว่าล่ะคะมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อ๋อพี่ก็ติวครับติวช่วงโค้งสุดท้ายนี่แหละครับติววาดรูปไปเรื่อยๆทำงานแล้วก็ลองเอางานเนี่ยครับไปให้รุ่นพี่แต่ละคนดูที่เรียนเกี่ยวกับทางด้านเนี้ยดูว่าเอองานเราเป็นยังไงให้พี่เขาวิจารณ์ดูครับ
<laughs> ใช่ พวก ใช่เราเรียนศิลปะเนี่ยคือมันจะไม่ใช่แค่ทฤษฎีหรืออะไรเพียงอย่างเดียวเราต้องฝึกฝนอดทนและตั้งใจด้วยนะคะที่สำคัญ่เลย
ใช ครับก็ฝากน้องๆนะครับที่อยากเข้าคณะนี้แล้วก็เอกนี้นะครับศิลปกรรมศาสตร์ศึกษานะ
ใช่
ก็มีความตั้งใจแล้วก็ทำข้อสอบให้ได้ครับและมาพบกับพี่สองคนในคณะนี้นะครับ
ใช่สู้ๆนะ
สู้ๆครับ
แล้วเจอกันบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเอเชียนะคะ นางสาวเอเชียจอห์นสันค่ะ
พี่ชื่อฟุกนะครับ นายฉัตรมงคลอ้นศรีครับ
เราสองคนเป็นตัวแทนมาจากเอกนาฏศิลป์นะคะ ในเอกนาฏศิลป์นะคะ จะมี2สาขาด้วยกันค่ะ คือเอกนาฏศิลป์ไทยและเอกนาฏศิลป์สากลค่ะ
พูดถึงการสอบนะครับ การสอบเข้ามา เราจะมีการสอบแยกคือนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลครับ เราจะมีการสอบเป็นวิชาการ จะมีวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็มิติสัมพันธ์ แล้วเราก็จะมีแยกอีกคือวิชาทฤษฎีของแต่ละเอกที่จะเข้าครับ
อย่างของนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก็จะเป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการเรียนทางด้านนาฏศิลป์ไทยค่ะ ทั้งโชว์ของแต่ละชุดมีประวัติความเป็นมายังไงค่ะ แล้วของนาฏศิลป์สากลเป็นยังไงบ้างคะ
นาฏศิลป์สากลก็จะเป็นประวัติการเต้นครับ โดยมาจากยุคอะไร เริ่มจากยุคไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเรื่องพวกแบบหนังหรือว่าอะไรเข้ามาสอดแทรกด้วยครับ
และถ้าเกิดเราผ่านข้อเขียนแล้วนะคะ เราก็จะเป็นการสอบปฏิบัติค่ะ อย่างของทางด้านนาฏศิลป์สากลจะมีการสอบโซโล่ค่ะ ของนาฏศิลป์ไทยก็จะมีการสอบรำแล้วแต่เพลงที่เราถนัดนำมาสอบค่ะ แล้วก็น้องๆทุกคนต้องอย่าลืม port นะคะ เราต้องเตรียม port มาด้วย ใส่ผลงานทุกอย่างที่เรามีเข้ามาให้อาจารย์ได้ตัดสินใจจาก port ด้วยค่ะก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะ ให้สู้ๆตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะ ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมทำ port ด้วยนะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกนาฏศิลป์ทั้งไทยและสากลด้วยนะคะ
ครับผม แล้วขอให้น้องๆเตรียมโซโล่รอสอบปฏิบัติเลยละกันครับ บ๊ายบาย
น้องทุกคนโชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรามาจากเอกทัศนศิลป์นะครับ อันนี้สาขาจินตทัศน์ส่วนผมสาขาเซรามิกครับ
แล้วก็ปีนี้มีสาขาใหม่ก็คือสาขาศิลปวัฒนธรรม อย่างสาขาศิลปะจินตทัศน์นะคะ ก็คือเวลาสอบก็จะมีการสอบทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ การสอบจินตทัศน์กับเซรามิกกับวัฒนธรรมจะคล้ายๆกันก็คือจะมีการสอบทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ อย่างถ้าทฤษฎีก็จะเป็นสอบพวกประวัติศาสตร์ศิลป์ค่ะทั้งไทยแล้วก็สากลก็คืออยากให้น้องๆอ่านมาอย่างครอบคลุม เพราะว่ามันจะมีทั้งประวัติศาสตร์
แล้วก็มีพวก
เออ
ประวัติศิลปินอะไรอย่างงี้นะครับศิลปินดังๆก็ลองอ่านประวัติดูอย่างตอนที่พี่สอบเซรามิกเนี่ยเขาก็ให้แบบออกแบบ
ใช่เป็นผลงาน
drawing ถ้าเป็นปฏิบัตินะครับแบบให้ drawing แล้วก็ออกแบบเชิงเทียน แล้วก็มีทำ composition ส่วนอย่างของจินตทัศน์มีอะไรบ้างนะ
ก็จะมี drawing ค่ะก็คือเป็นภาพขาวดำ drawing ก่อนแล้วก็จะเป็นการวาดภาพจัดองค์ประกอบก็คือต้องใช้เทคนิคอย่างการเตรียมอุปกรณ์ในการสอบเข้าเนาะก็ใช่
อ๋อเรื่องอุปกรณ์ก็แล้วแต่คนเลยครับแบบใครถนัดอะไรก็เตรียมอย่างนั้นมาเลยเพราะแบบที่นี่เขาไม่ได้ fix เรื่องแบบเรื่องอุปกรณ์อะไรแบบเขาเน้นแนวคิดมากกว่าเน้น concept อะไรเงี้ยแบบเขาใคร concept โอเคก็โอเคครับแต่ว่าส่วนอุปกรณ์ก็ถนัดอันไหนก็เอาอันนั้นมาใช้เลย
ใช่อย่างถนัดสีน้ำสีโปสเตอร์อะไรก็สามารถเอามาใช้ได้เลยถนัดสองอย่างใช้แบบผสมกันก็ใช้ได้แล้วก็ที่ต้องเตรียมก็คือดินสอ UE เพราะว่าเราต้องเน้น drawing
อืม
ส่วนสาขาที่เปิดใหม่อย่างสาขาศิลปวัฒนธรรมนะคะปีที่แล้วก็จะสอบเหมือนสาขาพี่เลยก็คือศิลปะจินตทัศน์ก็คือมีทั้งสอบทฤษฎีก็คือประวัติศาสตร์ศิลป์แล้วก็สอบการวาดด้วยจะให้การเน้นตัวก็คืออยากจะให้อ่านมาครอบคลุมแค่นั้นเองใช่ค่ะ
อ่านมาเยอะๆแบบ พวกประวัติศาสตร์ศิลป์นะครับอ่านมาเยอะๆเลยสุดท้ายก็ฝากไว้นะครับแบบอ่านกันมาเยอะๆนั่นแหละ
แล้วก็การพวกการวาดนี่ก็ฝึกฝีมือไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน
ครับว่ามาอยู่ด้วยกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราทั้งสี่คนนะคะ เป็นตัวแทนจากเอกออกแบบทัศนศิลป์และเอกออกแบบสื่อสารค่ะ พี่ชื่อพี่เมย์นะคะ จากเอกออกแบบสื่อสารค่ะ
ค่ะพี่อังเปานะคะจากเอกออกแบบแฟชั่นค่ะ
ค่ะพี่ทรายจากออกแบบเครื่องประดับค่ะ
ค่ะพี่แจมค่ะจากเอกออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวพี่นะคะเอกแฟชั่นนะคะการเรียนนะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับแฟชั่นเบื้องต้นแล้วก็การออกแบบพื้นฐานนะคะ graphic design แล้วก็เกี่ยวกับ flash sketch แฟชั่นสเก็ตนะคะสำหรับแนวทางที่จบไปในการศึกษานะคะก็อาชีพก็จะมีแบบพวก celeb marketing นักออกแบบกราฟิกนักออกแบบลายผ้าดีไซเนอร์นักวิจารณ์งานแฟชั่นแล้วก็จะเป็นแบบพวกนักออกแบบเสื้อผ้าในภาคอุตสาหกรรมค่ะสำหรับ สิ่งที่เตรียมตัวกับการสอบแฟชั่นนะคะการสอบแฟชั่นคือภาคแรกก็คือจะเป็นภาคปฏิบัติก็คือจะมีการตัดเย็บที่มหาวิทยาลัยเลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นสอบตรงอีกคือจะมีสอบวิชาภาษาอังกฤษภาษาไทย แล้วก็เกี่ยวกับวิชาเอกแล้วก็มีมิติสัมพันธ์สำหรับวิชาเอกคือจะเป็นวิชาเอกที่เกี่ยวกับแฟชั่นนะคะคือควรรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์แฟชั่นเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีผ้าต่างๆแล้วก็ดีไซเนอร์เรื่องยุคสำคัญเหมือนกันนะคะก็มหาลัยเรานะคะในเรื่องด้านแฟชั่นก็จะเป็นที่ยอมรับสำหรับมหาชนทั่วไปในบริษัทต่างๆนะคะถ้าอยากเรียนแฟชั่นต้องเรียนที่มศวค่ะ
ค่ะสำหรับเอกออกแบบเครื่องประดับนะคะ เราก็จะเรียนออกแบบเบื้องต้นค่ะ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับด้านเฉพาะเกี่ยวกับออกแบบเครื่องประดับ material ในการนำมาทำเป็นเครื่องประดับค่ะ แล้วก็สำหรับงานที่จบไปนะคะ เราก็จะเป็น Jewelry Designer ค่ะ เป็นสไตลิสต์อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับการเตรียมตัวนะคะ ที่จะเข้ามาสอบก็มีสอบวิชาธรรมดาก็คือแบบวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็มีความถนัดทางด้านเครื่องประดับค่ะ อย่างเช่นแบบพวกเราก็ไปจำแบบ material อะไรอย่างนี้ เกี่ยวกับสมมติว่าทองอย่างเงี้ยบริสุทธิ์มันต้องเท่าไหร่เท่าไหร่ พวกเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประวัติศาสตร์ศิลป์ แล้วก็มิติสัมพันธ์ เช่นพวกรูปกล่อง isometric อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีออกแบบด้านเครื่องประดับโดยเฉพาะค่ะ เขาก็จะมีโจทย์มาให้แล้วเราก็ทำตามโจทย์ค่ะ
ค่ะสำหรับออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะก็การเรียนก็จะเกี่ยวกับพวกการเขียนแบบการศึกษาทั่วไปอะค่ะก็จะมีสิ่งที่น้องจบไปแล้วจะได้เป็นนักออกแบบค่ะแล้วก็สามารถแบบยื่นแบบให้กับบริษัทต่างๆได้ค่ะแล้วก็ใช้ในงานอุตสาหกรรมได้ค่ะอย่างการออกแบบผลิตภัณฑ์มันกว้างค่ะก็คือออกแบบเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ packaging ก็ได้ แล้วก็ถ้าออกแบบยานพาหนะอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนการเตรียมตัวสอบนะคะก็คือจะสอบวิชาทั่วไปก็มีภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาเฉพาะก็มีมิติสัมพันธ์แล้วก็ให้น้องศึกษาเรื่อง drawing มานิดนึงแล้วก็พวกการเขียน dimension การออกแบบผลิตภัณฑ์เบื้องต้นเนี้ยค่ะศึกษา material อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนของเอกออกแบบสื่อสารนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบโปสเตอร์ ออกแบบฟอนต์ก็จะมีการเรียนโดยใช้คอมด้วยค่ะ ก็จะเป็นออกแบบสามมิติแอนิเมชันแล้วก็มีเรียนถ่ายรูปด้วยค่ะ ก็ต่อไปก็สามารถเป็น graphic designer เป็น illustrator เป็นช่างภาพได้ค่ะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการเตรียมตัวสอบก็จะมีสอบวิชาการภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็มิติสัมพันธ์ค่ะ ส่วนที่เป็นวิชาเอกก็จะมีสอบทฤษฎีเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลป์แล้วก็เทคนิคของกล้องด้วยค่ะ แล้วก็จะภาคปฏิบัติก็จะมีของรุ่นพี่ก็จะมีให้ออกแบบ pictogram 5 รูป แล้วก็ออกแบบลายทางเดินจากรถไฟฟ้าใต้ดินถึงมอค่ะ ก็จะเป็นใช้สีด้วย ก็อยากให้น้องๆศึกษาเรื่องการใช้สีโปสเตอร์ Copic Pigma อะไรอย่างเงี้ยมาด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะสำหรับที่จะมาสอบแล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็มั่นใจสำหรับการมาสอบที่นี่นะคะเพราะว่าอยากให้น้องๆทำงานเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะใช่ แสดงความเป็นตัวเองออกมา
ใช่เมื่อเราแสดงแบบงานของเราตัวเองมาคือ เราจะได้รู้ว่าเราถนัดในด้านไหนยังไงมากกว่าใช่
ค่ะก็ให้น้องๆแบบเตรียมตัวตั้งแต่ตอนเนี้ยค่ะแบบสะสมผลงานเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบเผื่อแบบติดเข้ามาสอบสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเราจะสามารถแบบเอาผลงานมายื่นได้ค่ะ
ก็ ใช่ค่ะก็ยังไงก็สู้ๆนะคะ
ค่ะสู้ๆค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวณัฐกฤตตาบุษราคำวดี ชื่อเล่นชื่อซีซีนะคะ มาจากเอกการแสดงและกำกับการแสดงค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงการสอบการเรียนนะคะ แล้วก็แนวทางการประกอบอาชีพของเอกการแสดงค่ะ ซึ่งนะคะเอกการแสดงจะแบ่งออกเป็น 2 เอกย่อยๆนะคะ คือ 1 คือเอกการแสดงและกำกับการแสดง ซึ่งเอกการแสดงและกำกับการแสดงจะได้เรียนเกี่ยวกับการแสดงการ acting ได้เรียนเกี่ยวกับการกำกับการแสดง ได้เรียน movement แล้วก็ได้ฝึกฝนการใช้ร่างกาย การเข้าใจมนุษย์ การเข้าใจถึงจิตใจของคนเราด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อจบไปแล้วนะคะ น้องๆ สามารถประกอบอาชีพได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่เป็นดาราหรือว่าเป็นนักแสดงอย่างเดียว เอกการแสดงและกำกับการแสดงสามารถประกอบอาชีพได้เป็นทั้งผู้กำกับการแสดง ผู้ช่วยผู้กำกับ ผู้กำกับเวที เป็นครีเอทีฟหรือว่าจะเป็นครูสอน acting ก็ได้ หรือว่าจะเป็น acting coach ก็ได้ค่ะ ส่วนแนวทางการสอบนะคะ การสอบจะแบ่งออกเป็นการสอบข้อเขียนและการสอบปฏิบัติ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับน้องๆ เอกการแสดงและกำกับการแสดงนะคะ portfolio สำคัญมากๆ เพราะว่ามีคะแนนเป็นถึง 30%ของคะแนนสอบ แล้วก็ภายใน portfolio นะคะ พี่แนะนำว่าควรจะใส่ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับความเป็นตัวเองลงไปให้ได้มากที่สุดนะคะ ความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ความสนใจเกี่ยวกับเอกการแสดง กิจกรรมอะไรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องถ่ายโฆษณาหรือว่าแสดงละครอย่างเดียว การทำกิจกรรมที่โรงเรียน ประกอบการทำสาธารณประโยชน์ก็ได้ หรือว่าเป็นแค่ดรัมเมเยอร์หรือเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็สามารถนำมาใส่ใน portfolio ได้แล้วค่ะ ส่วนนะคะการสอบข้อเขียนคือจะมีส่วนที่สอบเหมือนกันทั้งคณะก็คือวิชาของมหาลัยนะคะ จะแบ่งออกเป็นความถนัดทางด้านภาษากับมิติสัมพันธ์ ซึ่งความถนัดทางด้านภาษาเนี่ยจะเป็นภาษาไทย ซึ่งจะออกแนวเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ การอ่านจับใจความมากกว่า ส่วนภาษาอังกฤษจะมีทั้ง grammar นะคะ แล้วก็การอ่าน passage แล้วก็ตอบคำถามค่ะ ซึ่งไม่ยากเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่ทำข้อสอบชุดนี้ ส่วนข้อสอบนะคะที่แตกต่างออกมาก็คือข้อสอบความถนัดเฉพาะทางสาขาวิชา ซึ่งเอกการแสดงและกำกับการแสดงเนี่ยจะได้สอบเกี่ยวกับพื้นฐานนะคะ ทางด้านการแสดงอย่างเช่น เวทีมีรูปแบบอะไรบ้าง ผู้กำกับการแสดงคนไหนที่มีชื่อเสียง หรือว่านักกวีคนไหนที่แต่งเรื่องราวที่สำคัญที่นำไปแสดงละคร แล้วก็ละครมีประเภทอะไรบ้าง ละครประเภทนี้จัดอยู่ในแบบไหน ซึ่งนะคะเป็นข้อสอบที่พี่คิดว่ามันเป็นความใส่ใจมากกว่าในสาขาที่เราอยากจะเข้า เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะ น้องๆก็จะสามารถทำข้อสอบในชุดนี้ได้ค่ะ แล้วก็การสอบปฏิบัติ การสอบปฏิบัติของเอกการแสดงและกำกับการแสดงนะคะ จะเป็นในเรื่องของการออดิชั่น ก็ให้น้องๆเตรียมเรื่องราวมานะคะ สักประมาณ 3-5 นาที ให้กับคุณครูได้ดู แล้วก็จะมีโจทย์จากท่านอาจารย์นะคะ ให้น้องๆได้ทำอย่างเช่น คุณครูจะบอกว่าให้เป็นรองเท้าแตะน้องๆก็ต้องเป็นในสิ่งที่คุณครูพูดให้ได้ในทันที หรือว่าการแต่งเรื่องคุณครูอาจจะให้คำน้องๆมาน้องๆก็เอามาเรียงร้อยเป็นเรื่องราวอย่างนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับไหวพริบแล้วก็ความกล้าแสดงออก ขอแนะนำว่าอย่าเขินอย่าอาย ถ้าคุณครูสั่งให้เป็นอะไรให้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาให้หมด แล้วก็ทำออกมาเลยโดยที่ไม่ต้องอายอะไรนะคะ เอกที่ 2 คือเอกการออกแบบเพื่อการแสดง ซึ่งการเรียนในเอกการออกแบบเพื่อการแสดงนะคะเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเบื้องหลังฉากของละครเวทีทั้งหมดเลย ทั้งการทำเสื้อผ้า การทำฉากไฟ ทุกๆอย่างการแต่งหน้าทำผม ซึ่งนะคะก็จะเรียนลงลึกกันเลยมากกว่าเอกกำกับ 2 เอกนี้จะเรียนควบคู่กันเพราะว่าเราต้องทำงานควบคู่กันตลอดเวลา เอกออกแบบก็จะได้เรียนพื้นฐานของเอกกำกับ เอกกำกับก็จะได้เรียนพื้นฐานของเอกออกแบบด้วยควบคู่กัน ส่วนแนวทางการประกอบอาชีพนะคะของเอกการออกแบบเพื่อการแสดง น้องๆก็สามารถเป็นได้ทั้งผู้ออกแบบฉากชุดไฟ ให้กับละครเวทีต่างๆ แล้วก็สามารถนำความรู้พวกนี้ไปต่อยอดได้ บางคนก็ไปเป็น makeup artist หรือว่าจัดงานอีเวนต์นอกสถานที่ก็ได้ ส่วนการสอบนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสอบข้อเขียนกับสอบปฏิบัติเหมือนกัน การสอบข้อเขียนเนี่ยก็จะเป็นวิชามหาลัยเหมือนกับที่ได้พูดไปในตอนแรก แล้วก็วิชาเฉพาะ คือจะมีการสอบความถนัดเฉพาะสาขาวิชาคล้ายๆกันกับเอกการกำกับการแสดง แล้วก็จะมีส่วนที่เพิ่มมาคือข้อเขียน ในส่วนนี้นะคะ คือน้องๆจะต้องวาดรูปนะคะ ตามที่โจทย์ที่คุณครูกำหนดให้อาจจะมีสักประมาณ 2 ข้อ คือในข้อแรกอาจจะเป็นคุณครูให้รูปมาแล้วน้องๆก็นำรูปเหล่านี้ค่ะ มาต่อเติมหรือว่าสร้างสรรค์ตามโจทย์ที่คุณครูให้ ส่วนอีกข้อหนึ่งคืออาจจะเป็นการออกแบบชุดออกแบบฉากให้กับละคร ซึ่งในส่วนนี้สำคัญเพราะว่าน้องๆควรจะต้องศึกษาเกี่ยวกับละครประเภทต่างๆ ไว้ด้วย คุณครูอาจจะมีอันอ้างอิงถึงละครว่าถ้าเป็นละครเรื่องนี้เราควรจะทำชุดทำฉากยังไง เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆมีความใส่ใจแล้วก็สนใจในเรื่องของละครน้องๆก็จะทำโจทย์ในข้อนี้ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนการปฏิบัตินะคะ ก็จะไม่ยากไม่เป็นการออดิชั่นเหมือนกับเอกกำกับ แต่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์เพื่อดูไหวพริบ แล้วก็บุคลิกภาพมากกว่า โจทย์ก็จะแตกต่างกันไปเหมือนกันอย่างเช่น คุณครูอาจจะให้น้องๆดูภาพ แล้วก็ถามว่าภาพนี้รู้สึกยังไง ให้ความรู้สึกยังไง แล้วก็อาจจะมีการวาดภาพบ้าง จริงๆแล้วก็คือแสดงความจริงใจออกมาให้คุณครูได้เห็นนะคะค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากถึงน้องๆนะคะ คือการแสดงไม่ใช่การแสดงน้องๆอาจจะงงการแสดงไม่ใช่การแสดงคือการแสดงไม่ใช่การเสแสร้งแกล้งทำมันคือความจริงใจของเรา ในการสอบเข้าที่นี่ก็เหมือนกันพี่อยากให้น้องๆทุกคนแสดงความจริงใจ แสดงความตั้งใจของน้องๆออกมา ว่าอยากจะเข้าเรียนที่นี่จริง ๆ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนสามารถทำได้ค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวการแสดงที่มศวนะคะ แล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย
จบกันไปแล้วใช
จบไปแล้วนะครับสำหรับ 6 เอกของคณะของเรานะครับแต่ละเอกนี่เรียนกันแบบว่าไม่เหมือนกันเลยแตกต่างกันไปเลยนะครับเอกออกแบบนี่ก็แตกต่างกันไปนาฏศิลป์แตกต่างกันไปครับแต่ว่า
่ แตกใช่แตกต่าง ใช่แต่ทุกเอกเนี่ยผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออก่ไปสู่รั้วมหาลัยแน่นอนค่ะ
ใช ใช่ครับ ก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับที่จะสอบเข้าคณะศิลปกรรมศาสตร์ของเรานะครับก็ขยันเข้าไว้ครับแล้วก็ตั้งใจในการสอบครับ
แล้วก็ภาษา ค่ะ เตรียมตัวกันมาให้ดีค่ะมีความมั่นใจในตัวเองเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ครับที่สำคัญอย่าลืมอาวุธในการสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นดินสอหรือว่าข้อมูลความรู้ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไปเลยค่ะ
SSW.